ปวดหลังล่างสลักเพชร พอคำว่าสลักเพชรคนก็ต้องคิดแล้วล่ะมันอยู่ตรงไหนให้คลำเอาตรงนี้ บริเวณนี้ ถ้าพูดภาษาง่ายๆลักยิ้มก้นนี่แหละรอยบุ๋มของก้นเนี่ยค่ะจะมีปัญหาตึงรั้งปวดลึกๆได้คนคนนั้นคงต้องใช้งานหนักก็คือ 1 เดินเยอะนั่งนาน นะคะนอนผิดท่าก็สามารถที่จะโดนสลักเพชรได้จะเกิดอาการอักเสบได้ตึงรั้งได้เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะเป็นปัญหาแบบนั้นเนี่ยครูคิดว่าเราลองมาหาวิธีด้วยท่าของโยคะเพื่อคลายอาการตึงนั้นเป็นการช่วยตัวเองก่อนที่จะถึงหมอนะคะปูเสื่อรอค่ะ วันนี้นะคะครูมี นางแบบมาเพื่อที่จะให้เป็นผู้แสดงแบบให้มีความชัดเจนในเวลาที่ครูอธิบายนะคะก็ขอแนะนำครูแพรนะคะวันนี้ค่ะ แล้วก็ใน3ท่าที่ครูจะให้ในครั้งนี้ครูอยากให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดร่างกายเช่นหัวเข่าแข็งข้อต่อสะโพกติดหลังแข็งเหล่านี้นะคะสามารถเลือกได้ตามความถนัดของตัวเองและตามข้อจำกัดค่ะเรามาดูท่าที่1กันนะคะเราจะอยู่ในท่าที่ตั้งเข่านะคะชื่อแมวโยกตัว เขย่งส้นเท้าขึ้นก่อนแบบนี้นะคะแล้วเราก็ดึงลมหายใจเข้าสบายๆเข้าลึกๆและโน้มตัวมาด้านหน้าหายใจออกนะคะโดยวางมือจัดข้อมือให้กว้าง ฝ่ามือเนี่ยกว้างเท่าไหร่ข้อมือก็ตรงกับไหล่นะคะและตำแหน่งหัวเข่าเนี่ยให้ตรงกับข้อต่อสะโพกเข่าทั้งสองข้างชิดกันเท้าราบพื้นแบบนี้เริ่มต้นต้องไม่ลืมลมหายใจค่ะหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกนะคะแขม่วท้องแล้วโค้งกระดูกสันหลังให้เป็นตัว C แบบนี้ปล่อยศีรษะลงสบายๆนะคะคางชิดอกนะคะแล้วค่อยๆโยกสะโพกไปด้านหลัง โดยที่ไม่ให้ลงชิดส้นเท้าและค้างเอาไว้ในลักษณะค้างนี้นะคะเราใช้กำลังที่ฝ่ามือกดพื้นและต้านตัวเองไว้อย่างนี้ค้างไว้นับในใจค่ะ1 2 3กลับคืนทางตรงแบบนี้ เราจะทำในลักษณะนี้ประมาณ2ครั้ง3ครั้งมากได้คือ5ครั้งนะคะเมื่อครบเวลาครบตามจำนวนครั้งแล้วเนี่ยก็ให้คลายด้วยท่าเด็กแบบยืดหลังนะคะให้เริ่มต้นเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าลึกๆกลับตัวขึ้น ขึ้นมาสู่ท่านั่งตรงและผ่อนหายใจออกค่ะในท่าที่2ที่ครูเรียกว่าท่าสนเข็มแนวนั่งนั่งในลักษณะนี้นะคะ1นะคะพาดเท้าข้างขวาก็คือปลีน่องเนี่ยแหละค่ะอีกข้างหนึ่งพับเข่าเข้าไปก็จะเหมือนกับเรานั่งขัดสมาธิแต่เป็นขัดสมาธิแบบ ขาเดียวนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งแทนที่จะไปเท้าพาดแบบนี้ก็มาพาดบนหมอนอย่างนี้นะคะกำหนดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกนะคะค่อยๆเดินมือมาด้านหน้าค่ะโน้มตัวเองใช้คำว่าโน้มตัวเองนะคะเพื่อยืดกระดูกสันหลังก้มมาเท่าที่ระดับต่ำเท่าที่ทำได้นะคะระหว่างนี้เราจะค้างท่าเอาไว้นะคะหายใจไปเรื่อยๆหรือจะนับในใจ 1-10 1-15 30 หายใจลึกๆยาวๆไว้นะคะพอครบเวลาคลายท่านะคะเงยหน้าขึ้นก่อนสูดลมหายใจเข้ากลับคืนสู่ท่านั่งตรงอย่างช้าๆนะคะอาการฟินยังคงค้างอยู่แน่นอนครูรับรองได้นะคะ โอเค ทีนี้ในท่าที่3ที่ครูเรียกว่าสนเข็มแนวนอนนะคะเพราะฉะนั้นสนเข็มแนวนอนก็จะอยู่ในลักษณะนอนตั้งเข่าขึ้นสองข้างอย่างนี้ค่ะ <coughs> ฝ่าเท้าราบพื้นนะคะให้ครูจะเริ่มเท้าขวาก่อนนะคะงอเข่าข้างขวายกเท้าขวาขึ้นเอาเท้าขวาเนี่ยไปพาดไว้ที่ข้อต่อสะโพกด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ นะคะแล้วก็พับขึ้นมา งอเข่าขึ้นมานิดนึงนะคะมือขวานะคะสอดไว้ใต้นี้และมือซ้ายโอบมาที่น่องอันนี้เป็นแบบที่1นะคะเดี๋ยวครูมีทางเลือกให้ ระหว่างนี้เราหายใจเข้าลึกๆหายใจออกนะคะใช้แรงมือกดเข่าลง ให้รู้สึกลึกที่สุดลึกที่สุดจนรู้สึกที่สลักเพชรและมาถึงกระดูกก้นบริเวณนี้นะคะถ้ารู้สึกว่าเจ็บมากจนทนไม่ได้คลายท่าทันทีนะคะเราจะค้างอย่างนี้เช่นเดิม10วินาที15 30ได้ยาวถึง60วินาทีคือ1นาทีค่ะและคลายแบบนี้นะคะพอมาถึงทางเลือกข้อจำกัดคือหน้าท้องใหญ่ต้นขาใหญ่หัวเข่าก็แข็งชีวิตนี้ไม่เคยงอนะคะได้แต่ยืดอย่างเดียวครูก็มีทางเลือกคือเราหาสายรัดอย่างนี้นะคะหรือจะเป็นสายเข็มขัดก็ได้นะคะเอานะคะเหมือนเดิมเอาพาดเท้าขวา นะคะอีกในหนึ่งคนที่หน้าท้องใหญ่และต้นขาใหญ่ไม่สามารถที่จะเอาเท้ามาตรงถึงข้อต่อสะโพกได้แน่นอนค่ะเพราะว่ามันติดนะคะสมมติว่าได้แค่นี้โอบนะคะใช้สายรัดนะคะโอบโอบแบบนี้ มือนะคะสองข้าง จับอย่างนี้ค่ะ จับหลวมๆไว้ก่อนนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะออกแรงเลยใช้เชือกช่วยค่ะกดเข่าลงแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ค้างท่าไว้เหมือนเดิม ให้ดูว่าอาการของเราและข้อจำกัดของเราแน่นอนต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองนะคะไม่ใช่ว่ากดไม่ได้ก็พยายามจะต้องกดให้ได้เหมือนแบบก็อาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้ค่ะและคลายแบบนี้นะคะ แต่ ก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งที่เรียกว่าอยากทำเหลือเกิน นะฮะแต่ก็ขัดขืนมาก
แต่ ใช้เชือกเราก็ยังทำไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เรายังรู้สึกไม่สบายในทางเลือกเมื่อกี้นี้นะคะครูขอแนะนำว่าใช้ผ้าแบบนี้พับหนานิดนึงนะคะอาจจะหนาประมาณสักนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะนะคะสอดไว้ผ้าหนึ่งชิ้นรองสะโพกรองใต้สะโพกนี้รองใต้ก้นเนี่ยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นม้วนๆเอาก็ได้นะคะแบบนี้นะคะลองเริ่มเท้าขวา นะคะ แล้วก็พับเข้าไป ผ้านะคะ ลองไว้ที่นี่ ลองไว้ระหว่างหน้าท้องและข้อต่อสะโพกค่ะ มือสองข้างจับเชือกนะคะ หายใจเข้าลึกๆเหมือนเดิมนะคะหายใจออกค่ะสองมือช่วยกันกดค่ะความรู้สึกสบายก็จะรู้สึกที่นี่สบายไม่ติดเพราะว่าของเขาติดนะคะกล้ามเนื้อมันยึดมากคือเขาเรียกว่ามีเหมือนมีพังผืดที่ข้อต่อสะโพกนะคะและบริเวณนี้ก็ไม่ได้ถูกกดพื้นมากก็จะไม่เจ็บก้นกบกล้ามเนื้อที่ลีบก็จะรู้สึกสบายขึ้นเพราะว่ามีผ้ารองให้ นะคะแบบนี้อาการฟินก็จะเกิดขึ้นนะคะแบบนี้หรือถ้าอยู่ได้นาน1นาทีเหมือนเดิมค่ะหายใจไปเรื่อยๆและคลายขอแนะนำว่าใน3ท่านี้ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอนะคะและทำด้วยความเข้าใจเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มฝึกครูแนะนำว่าขอให้ดูภาพก่อนดูความชัดเจนของท่าฟังคำอธิบายของครูให้ชัดเจนก่อนและเลือกฝึกทีละ1ท่านะคะ
ฝึกเหนื่อยแล้ว พักเก็บเสื่อกันก่อนจ้า
นอกจากไอ้ร่างกายเรามีสลักเพชรเนี่ยมันมีสลักพลอยสลักทองสลักเงินอะไรอย่างงี้มีไหม
อ๋อมีค่ะ มีเงินเพราะนั้นเราก็จะต้องซื้อพลอยซื้อทองซื้อเงินกลับมา
และไอ้พลอยทองเงินนี่มันตึงเหมือนสลักเพชรไหมคะ
<laughs> พลอยทองเงินตึงแน่ถ้าเราไม่มีเงิน
มันจะตึงเนาะเงินมันตึงหน่อย
<laughs> มันจะตึงเพราะมันไม่มีเงิน
ไม่ตึงอย่างเดียวด้วยช็อตด้วย
<laughs>